สวัสดีครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะฮะก็พอดีว่าไปเจอ คอมเมนต์ ใน YouTube นะฮะว่า อ่าพี่วิธีซ้อน ตัวกันชนหลังทำยังไง จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะแล้วถามว่าสาเหตุของการซ้อนมันเกิดจากอะไร ก็มันจะเกิดจากว่า อ่าตัวเสาเนี่ยเสาน็อตเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงถ้าเกิดว่า เราวาง ตัว roller นะฮะในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นเสาก็โดยจากการแรงกระแทกเนาะ มันก็จะทำให้แบบเสามันมีเอียงมีงอนั่นนู่นนี่ได้การซ้อนพวกตัวกันชนเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมให้ เสาโอกาสงอของเสายากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าไม่งอเลยมันก็งออยู่ดีนะฮะแต่ว่าจะยากยิ่งขึ้นก็คือเหมือนเสริมความแข็งแรงนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็น full cowl อย่างเดียวนะฮะจะเป็นใครอยากใช้ไม้ไอติม high grade ก็ได้นะฮะ มาเสริมได้หมดเลยนะฮะเพราะมันเป็นแค่เทคนิคคือการเอากันชนมาซ้อนกันคือกันชนที่เหมือนกันมาซ้อนกันแค่นั้นเอง โอเคเราก็เริ่มวิธีการซ้อนนะฮะ ตอนนี้ คันนี้มันต้องใส่กันแขวนใช่ไหม เราก็จะใส่กันแขวนแบบปกติที่เคยใส่นะไม่ได้มีอะไรมากเลยนะฮะ ส่วนเสา ตัวน็อตนั้นใช้ตัวน็อตขนาดไหนก็ ใช้ตัวน็อตที่มันยาวกว่าปกติเพราะมันต้องซ้อนกัน สองชั้นนะ ก็ต้องยาวขึ้นมานิดนึง ถ้าใครกะไม่ถูกก็อาจจะเอายาวประมาณ ตัวนี้ก็ได้ ตัวให้มันเลยตัว ตัวโครงตัวรูใส่โครงหน่อยหนึ่งก็ได้นะวิธีกะ แล้วจากนั้นเราก็ ล็อกตามปกติที่ล็อกนะฮะ อ่ะ เราใส่ตัวฟูลเขา ตัวกันชนฟูลเขาด้านครั้งแรกไปก่อนเนาะ อ่ะใส่เข้าไป อ๋อผมบอกก่อนว่าไอตัวเนี้ยใช้ได้กับทุกโครงเลยนะทุกโครงนะฉะนั้นผมจะไม่ทำซ้ำนะ ยกเว้นเป็นแนวการแต่งนะครับเรามันใช้ได้กับทุกโครงที่ด้านหลังไม่ได้มีสเกิร์ตขึ้นมานะฮะ ก็คือ ต่อแต่ว่าต่อให้มันมี skirt อะถ้าตำแหน่งรู มันตรงกับ roller มันก็ซ้อนได้จะเอาไม้ตีมาซ้อนก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับไม่ได้ fix ตายตัวมากเพราะมันเป็นแค่การซ้อนตราบใดที่ตัวกันชนมันใส่ roller ได้เราก็เอา ตัวกันชนที่เหมือนกันมาใส่มาซ้อนได้นะฮะ ฉะนั้นมันจะไม่ตายตัวเนาะ ก็หวังว่าจะไป จะไป adapt กันได้โดยที่ไม่ต้องมาไล่สอนกันอีกรอบทีละโครงนะฮะ อันนี้จะทำครั้งเดียวกับโครงเดียวเลยเนาะ ตามนี้ จริงๆบางอย่างมันง่ายมาก ไม่ต้องสอนกันก็ได้แต่ เพื่อความเร้าใจก็จะสอนให้ครั้งเดียวพอนะฮะ อยากให้ทุกคนเอาไป adapt กันเอาไป เสริมจินตนาการ ทำกันเองนะฮะ ผมชอบนะเวลาแบบว่าเออคนเอาดูคลิปเราแล้วเอาไปต่อยอดได้เนี่ย ถือว่าเราสื่อสารกันเข้าใจ เนาะ มานี้ นี่นะฮะยึดกันครั้งแรก จะได้ประมาณนี้ อ่ะ ชั้นแรกเรียบร้อยแล้ว ต่อมา เรา ก็จะใส่โลกันตามปกติเหมือนที่เคยใส่กันนะครับ ทีนี้ก็แหวนรองโล ใส่ปกติไปเลย อันนี้ถ้ากรณีจะใส่โลขนาดไหนๆก็กะระยะเอาอย่าให้มัน ชน อย่าให้มันติดกับ ตัว อ่ากันเลาะไอตัวกันแขวนนะฮะ หรือใครจะไม่ใส่กันแขวนก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวกันชนเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่โลใต้กันชน นี่นะมันก็จะแทนกันแขวนได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ โอเค เราซ้อนกันแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ใส่กันชนตัวที่สองเข้าไปก่อน แต่ ถ้าเราใส่ไปเนี่ย มันจะติด ติดจุดหนึ่ง คือ ตัวนี้จะมีร่องอยู่รอยต่อนะฮะ ถ้าอยากมันก็จะโค้งเล็กน้อยแต่ ถ้าอยากให้มันแน่นๆตึบๆเลย ให้หา บูทที่มันพอดีหน่อยอย่างเช่นบูท หนึ่งจุดห้า มิลที่ขนาดเท่าตัว ของ น็อตตัวเมีย มันก็จะพอดีกันนะครับ เห็นไหม พอดีเลย อ่ะ เสริมครั้งที่สอง และคำถามคือพี่ผมไม่อยากขันน็อตยึดจังหวะแรกอะ step แรกอะ ผมใส่บูทเลยได้ไหมได้ใส่บูทลงไปเลยก็ได้ นะครับ การประกอบรถไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ อันนี้ผมใส่ผิด step นิดนึง สมมติถ้าเราไม่อยากขันน็อตใช่ไหมเราใช้จุบยางได้ จุบยางที่เป็นท่อยางน่าจะเห็นกัน ส่วนใหญ่มันจะแถมกับ ตัวตัวกันชนไฮเกรดหรือถ้ามันไม่แถมเนี่ยมันจะมีแยกต่างหากเป็น ซองฉลากเขียวนะฮะ ชื่อว่า tube rubber อะไรเนี่ยแหละนะ จำรหัสไม่ได้ละ มันก็จะแทนตัวยึดน็อตได้เหมือนกันเห็นปะ ยึดปุ๊บไม่หลุด และเรามายึดน็อตกับตรงนี้เอานะ โอเคยึดยังไงก็ ใส่ แหวนรองนะครับ แหวนรอง แล้วก็ใส่น็อต กันคลาย step ผมจะขันน็อตก่อนสอง step นะฮะอันนี้คือ step ที่หนึ่งขันน็อตยึดไว้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อว่า ถ้าเกิดว่าน็อตส่วนบนโลส่วนบนมีมีคลายแล้วก็หลุดออกมาส่วนล่างจะไม่หลุดตามนะฮะ เป็นสอง step อาจจะยุ่งยากหน่อยตอนแกะแต่ก็ ปลอดภัยเวลา อยู่ในสนามแล้วเกิด ชิ้นส่วนหลุดมันจะหลุดไม่หมดนะฮะ มันจะหลุดแค่ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างก็จะว่างนะครับ โอเค ใส่โลเข้าไป คลิปนี้ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะไวรัส mini โฟร์ wheel จำหน่ายอะไรและรถทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้ มีลิงก์เพจ อยู่ใต้คลิป นะครับ ถ้าไปทางเพจเขาบอกว่าผมตามมาจากช่อง White Cat นะครับจะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าของไวรัส mini โฟร์ wheel ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก คิดว่าช่องผมน่าจะมีน่าจะมีหลายคนเป็นลูกค้าประจำเพจไวรัส mini โฟร์ wheel แล้วแหละ ผมพูดซ้ำทุกคลิปเลย ก็เป็นสปอนเซอร์นะฮะสปอนเซอร์ของเราช่องเรา โอเคอันนี้แถมใส่ตุ้มเข้าไปยัดจุบยางเข้าไปไม่ต้องขันน็อต สะดวกรวดเร็ว เรียบร้อยครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะสนับสนุนกันก็ดูโฆษณาสมัครสมาชิกหรือจะโดเนท Super Thanks ที่อยู่ ขวาล่างคลิปก็ได้นะครับ ใครดูใครสมัครสมาชิกจะมีคลิปทำรถแบบละเอียดอยู่นะฮะเข้าไปดูได้นะครับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะฮะ เรียบร้อยซ้อนสองชั้น ของแถมคือถ้าใครอยากจะซ้อนสามชั้นสี่ชั้นก็ไม่ไม่ผิดนะฮะแต่ระวังแค่มันหนักก็พอ นะครับแต่แค่นี้ก็ ก็แข็งแรงระดับหนึ่งและงอยากนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ